ปักหมุดจุดแล้วจร
สวัสดีครับผมอยู่กับผมซีดี กันต์ธีร์นะครับผมกับรายการ PROTEEN สร้างเสริมส่วนที่สึกหรอนะครับผมช่วงนี้คือช่วงปักหมุดจุดละจรครับผมวันนี้เราจะพามา 3 ที่นะครับผมที่เป็นที่ที่ผมคุ้นเคย แล้วก็ชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วก็เรามาเริ่มสตาร์ทกันที่แรกที่นี่เลยนะครับผม ศาลหลักเมืองของชาวอยุธยานะครับผมก็เป็นที่ที่ผมเคยมาไหว้สักการะบูชาตอนเด็กๆนะครับถือโอกาสได้กลับมาบ้านอยุธยาอีกครั้งหนึ่งก็เลยอยากจะมากลับไหว้ท่าน ได้สักการะเสาหลักเมืองแล้วครับก็รู้สึกสบายใจงั้นเราไปดูกันเลยว่าปักหมุดที่แรกของผมจะเป็นที่ไหนครับผม และนี่คือหมุดที่1ของผมครับ ครับผมที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ใหญ่นะครับผมก็คือบ้านของผมเองคือเกิดที่นี่เลยแล้วก็เรียนที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็กินนอนอะไรที่นี่หมดเลยครับผมคือข้างล่างจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วข้างบนก็จะเป็นที่นอนของผมเองร้านผมนะครับก็เปิดมาประมาณได้80 ปีแล้วครับผมยักษ์ใหญ่ใช่ไหมครับคำว่ายักษ์ใหญ่มาจากพ่อของกงผมเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่มากไปขายตามที่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเฮียยักษ์เฮียยักษ์ก็เลยตั้งชื่อร้านมาว่ายักษ์ใหญ่ลูกชิ้นมาหมุดนี้ติดใจเลยใช่ไหมครับก็รับรองได้ว่าต้องติดใจรสชาติของก๋วยเตี๋ยวแน่นอน ครับผมไหนๆมาถึงร้านผมทั้งทีขอลองทำก๋วยเตี๋ยวเองสักชามหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเคยทำแบบว่ามั่วๆตอนเด็กตอนนี้จะแบบว่าลองทำดูสักทีหนึ่งให้ป้าช่วยสอนยังไงต่อจ๊ะเอาน้ำออกใช่ไหมนี้
ก็น้ำคลุกคลิกอย่างที่ซีดีชอบ
ให้ป้าทำง่ายสุดครับผมจริงๆได้แล้วครับผม ทำไมต้องมาโต๊ะนี้ใช่ไหมครับทุกเช้าจะแบบว่าลงมากินข้าวที่โต๊ะนี้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยคนจะหมดก่อนข้างหน้าก็จะแบบว่าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นรูปที่แบบว่า ผมจะเซ็นไว้คือแบบว่าย่าเขาเนี่ยชอบให้ผมเซ็นรูปไว้แล้วแบบว่าเวลามีแบบว่าแฟนคลับมาหรือว่าคนรู้จักมาคนที่แบบว่าติดตามเรามาพูดถึงเราแบบว่าเอ้ยซีดีอยู่หรือเปล่าวันนี้ถ้าสมมติว่าผมไม่อยู่ย่าก็แบบว่าเอารูปไปก่อนแล้วกันอะไรประมาณนี้เดือนเดือนหนึ่งก็หมดไปกับค่าปริ้นรูปนี่ประมาณ 5,000 ได้อะครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นขึ้นบ้านเลยแล้วกันนะ นี่เป็นห้องนอนของผมครับผมปกติเมื่อก่อนจะนอนที่นี่ทุกวันเลยเดี๋ยวนี้แบบว่านานๆได้กลับบ้านอยุธยาทีก็จะเป็นแบบว่าห้องที่เป็นแบบว่าเก็บของที่แฟนคลับให้แทนนี่เสื้อที่ใส่อยู่แฟนคลับก็ให้ ครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าหมุดที่2จะเป็นอะไรนะครับผมขอตัว และนี่คือหมุดที่2ครับ หมุดที่2ของเราครับร้านติ๊กไอศครีมครับผมอ๋อมาหมุดนี้ติดใจอะไรใช่ไหมครับก็จริงๆต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมเป็นนักบาสแล้วก็ชอบมาแข่งบาสที่สนามนี้แล้วผมก็จะกินข้าวรออยู่ในร้านติ๊กบ้างจะมีแบบว่าอาหารอร่อยๆเยอะไม่ว่าจะเป็นสเต็กหรือว่าไอติมน้ำปั่นตามมาดูกันเลยครับว่าร้านติ๊กจะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารเลยดีกว่าเมนูประจำของผมผมอยากจะกินข้าวปกคือแบบว่ามันจะมีกุนเชียงเนื้อหมูเนื้ออะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะต้องลองดูลองกินดูอร่อยจริงเอาข้าวปกครับ ครับผมทีเดียวครับปกติเนี่ยจริงๆก็นั่งทั่วร้านนะแต่ถ้าอยากนั่งตรงนี้เมื่อไหร่อ่ะก็คืออยากจะดูพ่อเล่นบาสเพราะว่ามีสนามบาสอยู่ตรงนี้นะครับผมก็พอเวลามีแข่งหรือมีอะไรก็จะมาที่ตรงนี้ประจำเดี๋ยวระหว่างรออาหารเดี๋ยวผมจะ พาไปดูสนามบาสที่พ่อผมมาเล่นบ่อยๆแล้วกันนะ ถ้าอยากจะเห็นผมเล่นบาสนะครับผมขอเป็นเล่นบาสแบบว่าสไตล์ซีดี กันต์ธีร์ด้วยกันนะเดี๋ยวจะเข้าไปดังให้ดูนะครับผมอ้อ ธรรมดาที่ไหน สมมติมีลูกบาสนะก็จะชุดอย่างนี้นะครับผมว่าควรไปเต้นนะ <laughs> อย่างนี้ครับกลับมานั่งที่โต๊ะอาหารเหมือนเดิมนะครับจากได้ไปแบบว่าวอร์มร่างกายในการชุดบาสสไตล์ซีดี กันต์ธีร์นะครับผมโอ้โหพูดปุ๊บอาหารก็มาปั๊บขอบคุณครับผม และนี่คือเมนู ข้าวโปะ ครับผมและนี่ก็คือหมุดที่2ของผมนะครับผมแล้วก็หมุดสุดท้ายหมุดที่3จะเป็นอะไรลองไปชมกันโอ้เยโอ้เยโอ้โอ้เย ข้างหลังผมนี่รถตุ๊กๆครับผม เป็นสิ่งที่คุ้นเคยมากตอนม.1 ม.2 นั่งทุกวันตอนกลับโรงเรียน เนี่ยตรงเนี้ยชอบมากเลยชอบแบบ มาปั่นจักรยานเล่นมาขับมอไซค์เล่นอากาศดีมากครับเป็นแบบว่าต้นไม้หมดเลยทางยาวๆ นี่คือหมุดที่3ของเรา เย้ ครับผมที่นี่คือบึงพระรามนะครับโบราณสถานที่แบบว่าผมชอบมาอยู่เรื่อยๆกับ เพื่อนๆมาหมุดนี้นะครับสิ่งที่ติดใจที่สุดน่าจะเป็นบรรยากาศเพราะว่ามีต้นไม้เยอะมากปั่นจักรยานผ่อนคลายอารมณ์ ถ้ามาหมุดนี้ใช่ไหมครับจะเห็นผมคุยเรื่องที่แบบผ่อนคลายกับเพื่อนๆเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันเราเหมือนกันนะพอได้กลับมาบ้านอยุธยาที่นี่เป็น ที่ที่แรกที่ผมได้เริ่มเรียนร้องเพลงได้เริ่ม กล้าแสดงออกได้เรียนเต้นได้โชว์ความสามารถได้มีกลุ่มเพื่อนที่ชอบร้องเพลงด้วยกันชอบเต้นด้วยกันรู้สึกว่าที่นี่เป็นจุดกำเนิดของความฝันเราครับ และนี่ก็คือสามหมุดรอบตัวของผมนะครับครั้งหน้าปักหมุดจุดละจรจะเป็นใครต้องรอติดตามนะครับสำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้วเย่ ได้กลับมาบ้านอยุธยารู้สึกว่าที่นี่เป็นจุดกำเนิดของความฝันเราครับ